สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า ในมือผมนะครับมีใบอยู่สองแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นใบเจียนะครับ อันนี้ก็เป็นใบเจียนะครับ แต่ผมตัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมหลายๆท่านนะครับ อาจจะเคยเห็นช่างบางคนนะครับ ตัดใบเจียให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ตัดเพื่ออะไรนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายหลักการใช้งานใบเจียสามเหลี่ยมแบบนี้ให้ฟังนะครับ ผมว่าเขาตัดเพื่ออะไรนะครับ มันแตกต่างกันอย่างไรมารับชมพร้อมกันเลยครับผม อ่ะนี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้ใบกลมให้ดูก่อนนะครับ จะลองเจียรอยเชื่อมชิ้นงานตรงจุดนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ ผมจะทำการเจียให้รับชมเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เจียด้วยใบกลมนะครับ เดี๋ยวมาทดลองเจียด้วยใบสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับว่าความแตกต่างมันเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเพื่อนๆพอจะเห็นความแตกต่างหรือยังครับ เดี๋ยวผมจะเจียก่อนนะครับ แล้วจะมาดูพร้อมกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมพอจะเห็นความแตกต่างหรือยังครับ ถ้ายังไม่เห็นนะครับ ผมจะบอกให้นะครับผม เวลาเราใช้ใบสามเหลี่ยมตัวนี้เจีย ไปที่ชิ้นงานหรือรอยเชื่อมของเราตัวนี้นะครับ เราจะมองเห็น ชิ้นงานนะครับที่เราเจียลงไปนะครับผม เห็นไหมครับ เราจะเห็นช่องว่างตรงจุดนี้นะครับ ที่เราเจียใบออกนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ใบเต็มนะครับ เราเจียลงไปนะครับ เราก็จะไม่เห็นรอยเชื่อมหรือว่าชิ้นงานที่เราเจียนะครับ ตรงนี้ก็จะบังมิดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นใบสามเหลี่ยมที่ตัดออกนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นชิ้นงานนะครับที่เราเจียนะครับ เป็น เป็นร่องเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใบสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เวลาเราเจียไปจะกินดีกว่า ใบกลมนะครับ เพราะว่าเราหน้าตัดตรงนี้นะครับ เขาจะ เจียได้ดีกว่าใบกลมนะครับผม นี่นะครับก็เป็นสาเหตุที่ช่างหลายๆคนนะครับ เขาตัดใบเจียให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เพราะว่ามองเห็นชิ้นงานได้ดีนะครับ แล้วก็ เจีย รอยเชื่อมได้ดีกว่านั่นเองนะครับ นี่นะครับก็เป็นสาเหตุหลักนะครับที่เขาทำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ